อย่ายืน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 พ่อจับ
อ่ะ เอวายืนตรงๆพ่อจับค่ะไม่ล้มค่ะพ่อจับค่ะ
อ่ะ เอียงไปข้างหน้า
อ่ะอ่ะ
เท้านี้เอียงไปข้างหน้าเห็นไหมหมุนหมุน
เออเออเออ
หมุนเข้าพุงเข้าพุง เข้าพุง
<laughs> สนุกไหมไม่เป็นไรค่ะค่อยๆฝึกเดี๋ยวก็เก่งค่ะ ครั้งแรกก็เป็นอย่างนั้นค่ะ
ไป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 
ปล่อยปล่อยเลยเหรอคะอ่ะปล่อยไม่ได้ล้มนะอ่ะลองปล่อยดูสิ
ปล่อยไม่ได้
จับข้างหลังประคองข้างหลัง อ่ะ
เฮ้ทำไม
<laughs> ชอบไหมชอบไหมอ่ะลองใหม่ลองใหม่ อ่ะลองใหม่ อย่างนั้นเหรอรู้วิธีเล่น
นี่ได้เขาทำแบบนี้นะ
<laughs> โอ้ โอ้วิธีเล่นเขาทำแบบนี้อ่ะ
เออจะล้มหัวแตก
ให้คุณพ่อประคองค่ะเอวายังเล่นไม่เป็นเอวาต้องให้คุณพ่อประคองก่อน เดี๋ยวเอวาเก่งแล้วค่อยเล่นเองคนเดียว
จับก็จับว่าจับข้อสองมือ
แม่
ไม่มันไม่วิ่งมันไม่วิ่งให้อยู่อย่างนี้นะ
แต่ว่าจะชีวิตนะแต่ว่าเธอรักนะ
โอ้ยมันมึนเลย
ไม่อยากทำเอง
ไม่ยอมฟัง
นี่ค่ะ
เอออ่ะ
ขาข้าวทอดนะ
ปากแตกซะเนาะ
ไม่เจ็บไม่เลิกก็ว่าใช่ไหมลูก
มันต้องฝึก
เออมันต้องฝึกเห็นไหมพ่อ
ก็เข้าใจอยู่แต่ก็ฟังครูสอนใหม่
เขาบอกมันต้องฝึก <laughs> มันต้องฝึกเหรอลูก
คือมีแต่
<laughs> ได้ไหม เออเออนั่นมันต้องฝึกเออ
มันต้องฝึกจริงๆ
มันมันก็ฉลาดของมันนะพ่อ อ่ะต่อลูก เออ เออ <laughs> มันต้องฝึกว่างั้นพ่อเอาลูกบอก
เออมันคงจะฝึกได้อยู่ไม่นานมันก็ปล่อยได้แล้วนะ เดี๋ยวมันรู้เดี๋ยวมันรู้เดี๋ยวมันรู้เอง เดี๋ยวเอามันต้องฝึกเอา
เอออ่ะ สู้ๆเอวา มันต้องฝึกนะลูกเนาะถ้าเราไม่ฝึกเราไม่รู้ใช่ไหมคะ เออเราต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองเนาะเออ อ่ะวิธีลง <laughs> อันนั้นคือวิธีลงโอ้เจ๋งมาก
เออ
<laughs> เจ๋งมากเลยลูกวิธีลงนะ
เอาใหม่
<laughs> เอาใหม่อ่ะเอาใหม่ <laughs> เออเจ๋งเจ๋งเจ๋งเออ
เอ้ยเอ้ยเอาใหม่เอาใหม่มันไม่ใช่
มันไม่ใช่
ท่าอื่น
อ่ะอ่ะได้ได้
ท่าใหม่
อ่า
จะไป เอาใหม่เอาใหม่
อืม แบบนั้นถูกต้องค่ะ ทำไม่ได้ก็เล่นใหม่เออเก่งมากค่ะเอวาโอ้ยืนได้แล้วโอเค
เอา เกือบแล้วเกือบเอาเอา
<laughs> เกือบเลยใช่ไหมคะ อืมเออแต่ค่อยๆฝึกเออเออมันเป็นจริงแฮะ
เนี่ย <laughs> จะคงจะเป็นเยอะ
<laughs> เดี๋ยวแม่จะชาร์จอีกอันนึงเดี๋ยวมาเล่นคู่กัน
วัน วันหนึ่งมันก็คงจะเป็นอยู่หรอก
เออ
เรื่อง โดนบักกู
แต่ว่าตอนนี้ว่าจะเล่นให้ผู้ใหญ่อยู่ด้วยค่อยเล่นนะคะ
ค่ะ
ห้ามเล่นคนเดียวเข้าใจไหมคะเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุนะคะ
ไป ไป มาจากที่ไหน ไปสิ
<laughs> มันวิ่งมันวิ่ง
มาจากที่ไหนได้ไหม
อ่ะ อืมอืมอืมเอา ล็อกเลยเอา ให้มันถอยออกมาให้มันถอยออกมา
โอ้เก่ง
มามาเอาเอาเอากลับไปจะไปแล้ว
ให้คุณพ่อนั่งไว้มันจะได้ไม่โยกไงเอวาก็เล่นไปเลย
มามาออก เดี๋ยวชนมา ออกออกออก
เอาทรงตัวให้ได้ก่อนนะน่ะทรงตัวให้ได้ก่อนนะ
อืม
ควบคุม ความเร็วให้ได้ก่อนนะขาขาซ้ายขาซ้ายขาซ้าย ปรับขาซ้ายมาหน่อย
อืมเป็นแน่ว่ะ เออเป็นแน่นอนค่ะ
ไอ้เรื่องอะไรเนี่ย
เขาเรียกอะไรนะสเก็ต บอร์ด
smart board smart board smart บอร์ด smart balance
แล้วเก็บปอดเก็บปอดแล้วเอาขาขึ้น
ใช่ค่ะถูก
มีเป็นกิ๊กปอดเหรอ
ค่ะเอวาต้องเล่นระวังนะคะเล่นระมัดระวัง
เอามันบิดแล้วมันบิดแล้ว
เล่นให้สนุกแล้วก็ระมัดระวังนะคะ
เออเอออย่าให้มันบิดเออ
เอออ่ะหมุนไปเออเอาหมุนได้ว่ะเออเก่งว่ะ <laughs> คิดไม่ถึงนะเนี่ยพ่อกับแม่คิดไม่ออกว่าต้องทำแบบนี้ อืม
แต่เราไม่ใช่ไม่รู้ได้เห็นคนนะ
เอาเอาให้มันบิดมาให้มันบิดมา
อืม อืมเออ <laughs> ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ดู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 คุณพ่อทำ
ดูดู ดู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 พ่อทำให้ดูเลยเดี๋ยว
ดูดูก่อน ดูครูก่อนดูครูก่อน
โอเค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 
เอวาใจเย็นค่ะเอวาคุณแม่บอกให้เอวาขอใช่ไหมคะ
มีใส่อะมีใส่อะ
อ่าอ่า ขอเล่นค่ะเอวาพูดสิคะ ขอเอวาเล่นก่อนค่ะ
ไม่ไม่ไม่จับมันจะล้ม
เอวาห้ามแย่งนะคะเอวาต้องขอค่ะลูก แบ่งปันนะคะ ได้ไหม ได้ไหม
นะ
อืม อ้าว
ไม่พี่เอาหมวกกันน็อกแน่นอน
อ้าว
เออทำหมวกกันน็อก
ต้องใส่หมวกกันน็อกเลยเหรอคะ
ถ้าถ้าพี่เอาหมวกกันน็อกจะล้ม
โอ้ใส่หมวกกันน็อกแล้วจะไม่ล้มเหรอคะ อ่ะรอค่ะรอหมวกกันน็อกค่ะ <laughs> เอาลงมาก่อนไหม
ไม่ได้ไม่ได้เลย
โอเคโอ้มันจะหลุดกูมันหลุดด้วยเหรอคะลูก เหรอคะ อ่ะเล่นต่อค่ะ
อืม นี่
โอ้โอ้เอวาเป็นจริง โอ้ ใครว่าเอวาเล่นไม่เป็นนะว่าว่า
ว่าเก็บเก็บบอล
เออเก่งมากเลยค่ะลูกโอ้ไอเดียดีลูก
เอาใหม่
เอาใหม่อ่ะเล่นใหม่เล่นใหม่
เลยเลยละสี
อ่ะเล่นใหม่
โอ้ยโอ้ยชนชนจริง
ไม่เป็นไรค่ะเริ่มใหม่อึ๊บ โอเคเริ่มใหม่ค่ะ ได้ไหม
ไม่ถอดหมวกกันน็อกก่อน
เออไม่ถอดค่ะไหนว่าจะเกิดอุบัติเหตุไงคะกลัวเกิดอุบัติเหตุไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ไม่
งั้นลงมาจากสเก็ตบอร์ดแล้วถอดดีๆดีไหม
โอเค
โอเคไหม
น้องน้องจะไม่หัด
ไม่ได้ค่ะ no no ค่ะเอวาถอดเองเอาวางไว้ลงก่อนค่ะโอเคค่ะ เล่นค่ะ ได้ไหมสนุกไหม
เดี๋ยวจะกลับบ้านให้ดูนะ
ได้ค่ะ
น้องพ่อคุณแม่ยังกลับบ้านยังไม่เป็น
ได้ค่ะ
คนที่การการกลับบ้านแล้วก็จะกลับบ้าน น้องถอยอีกนะ ทำแบบนี้
อืมต้องจับไหมคะ ต้องจับไหมคะเออไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเห็นไหมคะเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เราเราต้องทำแบบนี้
โอเค
เอาเข้านี่ไปเลย
เอามาจับตรงนี้ดีไหมจับตรงนี้ดีไหม
จับ
เออจับนี่จับนี่เออจับไว้เออ ทำเหมือนเดิมดีกว่า
คุณพ่อลูกคุณพ่อ พ่อ
มันทำไมวิ่งเองอ่ะ ฮะ
มันอีกเหรอ
มันทำไมวิ่งเองอ่ะไอ้เนี่ย
ไหวไหม
คือ
ไหวไหม
เดี๋ยวเพิ่งขึ้นเลยเดี๋ยวเพิ่งขึ้นเลยอ่าอ่า อ่า อ่าต้องต้องฝึกต้องฝึก
อ่ะเล่นต่อได้ค่ะเออต้องฝึก
ต้องฝึกต้องฝึกเดินหน้าถอยหลังได้
เออเอวาทำเป็นนะเนี่ยเก่งค่ะ
ทำไมทำไมทำไมมันมีไฟอ่ะ
มีไฟไหม
แล้วมันมีไฟอ่ะ
สวยไหมคะ
ใช่ไหม อันข้างนี้ไม่มีไฟ
มี เออไม่มีจริงๆด้วยสงสัยไม่ได้ต่อสายวะ
<laughs> คุณปู่ไม่ได้ต่อสายหรอวะ
แต่ถอดหน่อยก็ดีมันจะได้ประหยัดไฟไฟมันเยอะไป
ข้างนี้มี นี่นี่ไง ไฟตัวนี้
มีหรือยัง มีไหม
แต่ว่าไม่มีไฟปุ่ม
เอ๊ะมันมัน
เหรอ
มันเดินหน้าถอยหลังได้เลยใช่ไหม
เออได้นะเห็นบอกมันตะเกียบมันกดกดเท้านะคะเพราะ กดเท้าข้างล่างก็แงงข้างหน้าก็กดขึ้นมา
แด เอามันไม่ได้แรงขนาดนั้น ไอ้หมา
แรงมาก เอาเมื่อกี้ เอาใหม่
เอาใหม่เออเล่นใหม่นะ
เล่นใหม่
เออ
เมื่อกี้ไม่ แรง
<laughs> เล่นใหม่
นะ
อืมอืม
คุณพ่อคุณพ่อนี่คุณพ่อจับมา มัว มัวไม่ ไม่ทำใช้ถูกอ่ะแต่ใช้
หืม ทำอะไร
ต้อง หาทางใช้กับ พ่อจับจริงจังหน่อย
อืม
อืม เห็นไหมเพราะมันขดมันกดปลายเท้าลงเวลาจะถอยล่างมันกดตรงข้างล่าง เออ <laughs> มันฉลาดนะเนี่ยพอทำได้เหรอว่าว่า
วัฒนธรรมเลย
อย่าทำเร็วมากค่อยๆทำนะ
เออหนูจะทำแรงสิหนูทำค่อยๆก็ได้ลูก
<laughs> ค่อยๆค่ะ
บ้านจะจับซ้ายไปหมุน
โอ้ยชุดเจ้าหญิงก็
มัน มันทำแรงมันทำแรงไม่ได้ค่อยๆทำค่อยๆทำได้ อย่าทำแรงอย่าเล่นแรง ค่อยๆทำ เอาเท้าเอาเท้านี้ขยับมาให้มันเออ
อันคือเก็บบอก
เออ เออเออเออ
อันที่กระบอกของข้านะ ไม่ต้องขาไปแรงเนาะ เดี๋ยวก็จะไปแรงก็จะล้มฉีก ถ้ามันขาแรงขึ้นมาก ก็จะทำแบบนี้นะ
อย่าเบาๆเบาๆเบาๆ
เบาๆเบาๆ
ไม่ต้องตั้งมามันจนไง
เออชนก็เอวาทำอ่ะเอวาทำอ่ะ
เห็นไหม มันมันมันแรงนะ
แรงแรง
ชอบแรงๆนึกเจ็บนะ โอ้ โอเค
เอาใหม่
เอาใหม่เออ
จะไม่หนัก
อ่ะเริ่ม
พ่อจับอันนี้ให้หน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวมันซน
อย่าเล่นแรงสิเล่นค่อยๆหัดสิค่อยๆหัดเขาไม่ให้ เขาไม่ให้โยกไอ้เปเขาให้ เขาค่อยให้ให้ฝึกบน
ตั้งแต่เด็กก็ไม่หัด
เออตอนเด็กๆก็หา <laughs> เอวาก็เด็กอยู่
ถ้ามันไม่เถียงมันจะได้ดีอยู่ไอ้เนี่ย
ตั้งแต่เด็กชอบเล่นแต่
เอวาโตแล้วเหรอ ฮะ
ตั้งแต่เด็กเขาเล่นวุฒ
<laughs>